สวัสดีครับ อยู่กับครูแป๊บในเรียนรู้สังคมแบบเข้าถึงกับครูแป๊บนะครับ ในส่วนของคลิปนี้นะครับ เราก็ยังคงอยู่ในส่วนของ guideline วิชาสามัญนะครับสำหรับการสอบเพราะอยู่ในช่วงเทศกาลใกล้สอบแล้วนะครับ คิวของวิดีโอตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของสาระหน้าที่พลเมืองนั่นเองนะครับโดยปกติแล้วหน้าที่พลเมืองนั้นมีเนื้อหาอะไรบ้างที่เราควรจะทบทวนกันนะครับลองดูกันอ่ะ หลักๆนะครับก็คือในเรื่องของกฎหมายเนาะนิติศาสตร์อันนี้เป็นเรื่องแรกที่เราควรจะต้องดูกันนะครับ เรื่องของกฎหมายเนี่ยส่วนใหญ่ที่ครูปั๊บเห็นว่าออกเยอะๆเนาะก็จะเป็นอันนี้นะก็คือกฎหมายแพ่งครับอันนี้หนึ่งเลยตีให้แล้วก็สองนะครับก็คือกฎหมายอาญาอันนี้เป็นสองเรื่องที่ข้อสอบมักจะออกเป็นประจำสม่ำเสมอคือสัดส่วนของข้อสอบกฎหมายเนี่ยอยู่ประมาณสามข้อสามหรือสี่ครับคือหน้าที่ไอตัวสาระหน้าที่พลเมืองเนี่ยมันจะมีสามเนื้อหาหลักๆสาม สาม สี่มันจะเป็นลักษณะแบบเนี้ยทีนี้มันอยู่ที่ว่าปีนั้นจะแจ็คพอตอะไรอย่างปีที่แล้วมันจะเป็นรัฐศาสตร์หรือการเมืองการปกครองนะครับแต่ปีนี้นิติศาสตร์ ไม่รู้ว่าจะถึงสี่หรือเปล่ายังไงก็ลองไปเช็คดูนะครับแต่ส่วนใหญ่ค่าเฉลี่ยเท่าที่ครูแบบเห็นมามันอยู่ประมาณสามเนาะโอเคกฎหมายแพ่งมีอะไรที่ต้องดูบ้างลักษณะความผิดนะครับแล้วก็จริงๆมันอยู่หลายเรื่องแต่อันนี้ครูแบบเลือก story ที่น่าสนใจขึ้นมานะเลือกบทบัญญัติที่น่าสนใจขึ้นมาก็คือเรื่องของกฎหมายการมั่นสมรสจำนำจำนองนะครับส่วนที่วงเล็บเอาไว้ตรงนี้ก็คือกฎหมายเกี่ยวกับ มรดกนะครับสำหรับกฎหมายเกี่ยวกับมรดกเนี่ยเท่าที่ครูแบบเห็นมาเนี่ยมันออกมาซ้ำกันหลายปีแล้วอย่างปีล่าสุดก็เพิ่งจะออกมาแล้วก็ปีก่อนๆมันก็ซ้ำๆกันมาบ่อยๆดังนั้นครูแบบจึงคิดว่ากฎหมายมรดกเนี่ยไม่น่าจะออกนะครับแต่ถ้าเป็นพวกกฎหมายการมั่นสมรสโดยเฉพาะจำนำจำนองเนี่ยซึ่งเว้นช่วงในการออกอันนี้จะมีโอกาสในการออกมากกว่ายังไงก็อย่าลืมไปทบทวนพวกนี้ดูนะครับแล้วก็ story อื่น กฎหมายเกี่ยวกับเนื้อหาอื่นที่น่าสนใจที่เป็นกฎหมายแพ่งเพิ่มเติมแต่อันนี้คือเท่าที่ดูก็คือที่เป็นไฮไลท์นะครับโอเคส่วนกฎหมายอาญาเนี่ยก็จะเน้นไปที่ลักษณะความผิดเหมือนกันอย่างปีล่าสุดลักษณะความผิดที่ออกมาก็คือความผิดแบบยอมความได้จริงความผิดมันมีหลายแบบความผิดอาญาแผ่นดินความผิดยอมความได้อะไรพวกนี้ครับความผิดลหุโทษพวกนี้ก็ค่อยๆไปดูจริงมันไม่ได้มีเนื้อหาอะไรมากมายไปเช็คดูนะครับไม่ยากแล้วก็บทบัญญัติที่เกี่ยวข้องกับสิทธิเสรีภาพรวมถึงกระบวนการยุติธรรมทางอาญาต่างๆนะครับจริงๆมันจะมีกฎหมายเกี่ยวกับทรัพย์เนาะแต่ครูว่าไม่ได้เอามาใส่ในที่นี้เพราะว่าเห็นว่าปีล่าสุดเพิ่งจะออกไปก็มีโอกาสในการจะไม่ออกแต่จริงๆถ้ากฎหมายกับทรัพย์มันไปดูความหมายหลักๆมันก็ไม่ออกเกินไปมากกว่านั้นหรอกนะครับส่วนใหญ่แล้ว ตัวลักษณะคำถามของโจทย์ในแนวทางของตัว วิชาสามัญที่เกี่ยวกับ part กฎหมายเนี่ยเขาจะมุ่งเน้นในเรื่องของการให้เป็นบทบัญญัติลักษณะแบบนี้นะครับคือเอาตัวบทบัญญัติมาให้กับตัวเราแล้วก็เน้นที่ความถูกผิดของกฎหมายว่าเออเนี่ยถ้าเราอ่านตามบทบัญญัติแล้วมันถูกผิดหรือเปล่าแล้วลักษณะของข้อสอบสามัญนะครับลักษณะอย่างหนึ่งที่สำคัญที่อยากจะบอกก็คือเขาจะให้บทบัญญัติมาแบบเยอะๆคือเขียนโจทย์แบบเรียกว่าเห็นแล้วก็เบื่อไปเลยเขียนโจทย์แบบโจทย์ยาวๆลักษณะแบบนั้นนะครับแต่จริงๆแล้วเนื้อหาที่ถามมีไม่มากซึ่งส่วนใหญ่แล้ว ไอ้ตัวบทบัญญัติบางทีมันก็อธิบายความหมายเสร็จสรรพในตัวอยู่แล้วคืออธิบายตัวคำตอบถ้าอ่านดีๆก็จะเห็นคำตอบดังนั้นเวลาเจอโจทย์แบบนี้ให้ค่อยๆตั้งสตินะครับเราก็จะผ่านข้อสอบได้นั่นเองส่วนอีกเรื่องนึงนะครับก็คือความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับกฎหมายพวกนี้ก็พื้นฐานนะครับพวกประเภทกฎหมายระบบกฎหมายอย่างเงี้ยคือปกติแล้วถ้าออกเนี่ยสัดส่วนการออกมันจะน้อยกว่าสองเรื่องบนเท่าที่ครูปั๊บดูมาอย่างปีล่าสุดเนี่ยปีหกสี่เนี่ยก็ไม่ออกเลยนะครับในส่วนของกฎหมายข้างล่างนี้นะครับแต่ปีก่อนๆหน้านี้มีบ้างนะแต่สถิติแล้วครูปั๊บมองว่าแพ่งกับอาญามันออกมากกว่าเพราะอาจจะเป็นไปได้ว่าไอ้สองเรื่องนี้เวลามันออกมันสามารถทำให้ข้อสอบมันออกได้ยากกว่าประมาณนั้นนั่นเองนะครับแต่ยังไงก็ ถ้ามีเวลาก็ลองไปทบทวนดูเนาะก็มันก็เป็นเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจ ต่อไปครับก็คือสังคมวิทยาและรัฐศาสตร์นี้รวมกันเลยนะครับสังคมวิทยานั้นที่เห็นออกบ่อยๆนะครับก็คืออันนี้วัฒนธรรมแล้วก็การอนุรักษ์วัฒนธรรมอันนี้เน้นมากๆนะครับแล้วก็การเปลี่ยนแปลงทางสังคมและวัฒนธรรมอันนี้เป็น concept ของปีล่าสุดที่ดึงออกมาเลยแล้วส่วนใหญ่สังคมวิทยามันก็จะหนีไม่พ้นประมาณเรื่องพวกนี้ครับจุดเน้นที่สำคัญของของ part นี้ก็คือคำศัพท์เนาะคำศัพท์งั้นเกี่ยวกับเรื่องของคำศัพท์เนี่ยพยายามที่จะไปดูให้ดีๆนะว่าความหมายของมันคืออะไรอย่างเช่นการจัดระเบียบทางสังคมคืออะไรอะไรแบบนี้ครับ โครงสร้างทางสังคมคืออะไรพวกนี้เขาก็จะโฟกัสเนื้อหาประมาณนี้ซึ่งส่วนใหญ่แล้วข้อสอบสังคมวิทยาเนี่ยมักจะออกในแนวทางที่เป็นแนวของการวิเคราะห์มากกว่าที่จะเน้นความจำแต่ถ้าเป็นความจำก็ไม่ต้องกลัวเลยเพราะว่ามันไม่ยากมากนักนะครับก็ดูมาลักษณะประมาณนี้เนาะส่วนรัฐศาสตร์ครับรัฐศาสตร์เนี่ย ส่วนใหญ่จะอยู่ประมาณสี่ข้อเท่าที่ครูประเภทหลังๆที่ออกมาเนาะว่าจะมากที่สุดในบรรดาแต่ถ้าน้อยกว่านั้นก็สามข้อมันไม่ต่ำกว่าสามข้อแน่นอนนะครับส่วนใหญ่ให้ไปโฟกัสเรื่องของรูปแบบการปกครองนะครับแล้วก็โฟกัสไปที่ตัวนี้ประชาธิปไตยเป็นตัวหลักนะครับเผด็จการเนี่ยถ้าออกส่วนใหญ่จะไม่ค่อยยากมากนักแล้วก็ข้อเดียวแต่ประชาธิปไตยเนี่ยมันสามารถออกได้มากกว่าสองบางที สองถึงสาม ข้อเลยทีเดียวนะครับแล้วก็แน่นอนพื้นฐานเกี่ยวเกี่ยวกับรัฐอันนี้ก็มีมีการออกมาเป็นประจำสม่ำเสมอไม่ยากถ้าจับ concept ได้ก็ไม่มีอะไรนะครับโอเคแล้วก็รัฐธรรมนูญคือถ้าออกรัฐธรรมนูญเนี่ยมันจะมีบทพวกบทบัญญัติต่างๆการแก้ไขอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเสร็จแล้วข้อสอบพวกนี้จะออกถาม concept มากเนื้อหามากกว่าที่จะเป็นการวิเคราะห์ดังนั้นโดยภาพรวมก็ถือว่าไม่ได้ยากมากนักที่จริงๆที่น่ากลัวคือรัฐธรรมนูญแต่ช่วงนี้เขาก็เว้นช่วงไม่ค่อยได้ออกอาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องรัฐธรรมนูญมันเป็นประเด็นอยู่นะครับส่วนสุดท้ายก็คือพลเมืองดีกับสิทธิมนุษยชนอันนี้สองเรื่องนี้จะสลับกันออกนะครับหรือบางปีก็ไม่ออกเลยอย่างปีล่าสุดหกสี่เนี่ยก็ไม่ออกเลยถ้าเกิดจะดูเนี่ยก็ไปโฟกัสเรื่องของพวกองค์กรปฏิญญากับสิทธิมนุษยชนพวกนี้น่าจะเน้นมากกว่าคือถ้าออกสิทธิมนุษยชนมันจะสามารถออกได้ยากกว่าพลเมืองดีนั่นเองนะครับโอเคและนี่ก็คือ guideline ในส่วนของสาระ หน้าที่พลเมืองนะครับสำหรับใครก็ตามที่สนใจอยากจะได้ เฉลยข้อสอบปี หกสาม และ หกสี่ ตอนนี้ครูแป๊ปก็มีคอร์สอยู่นะครับ สนใจก็สามารถ Facebook Fanpage เข้ามานะครับ ติดต่อผ่านตรงนั้นได้เลยนะครับ